อยู่กันในเกม Crisis Action กับผม Dark Fox นะหมายก็สำหรับในคลิปนี้ก็จะมาป่วน Bio กันอีกแล้วนะ โอ้โห ปืน Gatling กระบอกนี้โคตรสวยเลยนะฮะ เท่มากๆอ่ะ อยากได้ <laughs> ไปซื้อมาจากไหนเนี่ย น่าจะเป็นอีเวนต์หรือเปล่านะฮะ เอิมผีทำไมยืนนิ่งอ่ะ <laughs> ผียืนนิ่งนะ เฮ้ยเพื่อนระวังเพื่อน อย่าลงไปนะ เดี๋ยวนายก็ตายหรอก อือ เป็นปืน Gatling ที่สวยมากนะฮะ ปืนกระบอกนี้นะฮะ ผมว่าสวยกว่าไอ้ปืนไทยแลนด์อีกอะ <laughs> ในความคิดส่วนตัวนะ สวยกว่าปืนไทยแลนด์อีกครับปืนนี้ฮะ อือหือโอ้ยยิงโคตรนิ่งอะดูสิ ยิงนิ่งมากนะ เฮ้ยเพื่อนระวังเพื่อนไอ้คนนั้น โอ้โห ลงไปยิงเลยอะโคตรซ่าเลยฮะ ตายไปหนึ่งตัว มีคนออกไปหนึ่งคนนะฮะ เรียบร้อย มนุษย์ก็ชนะไปนะฮะ มาเอาปืน Brutal Dragon เอ็ม สาม กันละกันนะ ก็ผมก็ได้กลับมาเล่นรหัสของผมเองแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะ อยู่ในเซิร์ฟ Rebel หรือว่า อาร์ อี นั่นเองนะ เผื่อมีคนถามนะ ชอบมีคนแบบถามจังเลยฮะว่าอยู่เซิร์ฟไหนฮะ ผมอยู่เซิร์ฟ อาร์ อี หรือว่า Rebel นั่นเองนะฮะ หรือแปลไทยว่าเซิร์ฟกบฏ <laughs> โอเคฮะ ใครเป็นผีเนี่ย ด้านล่างเหรอ อ๋อ นั่นไงเจอแล้ว หวัดดีนาย เอาปืนพกแล้วกัน ปืนกระสุนปืน Brutal นะ ยิงไป ยิงไป loading ก่อน เฮ้ยเพื่อน อย่าเข้าไปใกล้มัน เฮ้ย ไม่ ไม่ได้ kill ด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ยอย่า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 มา ไอคนนั้นเอาปืน Barrett มาเล่นนี่หว่า <laughs> เอาปืน Barrett มาเล่นในโหมด Bio เนี่ยนะเพื่อน เฮ้ย นายอย่าบังสิเธอสิฮะ อย่าบังสิ นั่นไงโดนตบไปแล้ว <laughs> โดนตบไปแล้ว โอ้โห มันกันอย่างแบบโคตรโหดเลย <laughs> เล่นก็โหดมากก็ผีเนี่ย โอเคฮะ สี่ตัวมนุษย์ ด้านบนมีหนึ่งคนเห็นอยู่แป๊บๆนี่ไงสวัสดีฮะเธอ ปืนเลดิตไนท์โดนตบตายไป โอเคฮีโร่เกิดแล้วฮะ ฮีโร่ฮีโร่นี่ไงล่ะเจอแล้ว เฮ้ยนายอย่าจุกส์นะอย่าจุกส์เราตามไปตบ <laughs> ตามไปตบนะ ด้านบน สวัสดีฮะ เฮ้ยนาย นายทำอะไรหรอนะ ตบไปตบไป ตายกลางอากาศ <laughs> เรียบร้อยเลย เฮ้ยสวัสดีฮะ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป อือหือโดดพลาดอีก ตามไปเลยเพื่อนเอาเรียบร้อย <laughs> โดนตบไปแล้วนะฮะ มา สองหนึ่งศูนย์ ใครจะเป็นผีก็มาดูกันฮะในตานี้ ในเกมที่สองนะฮะ ชึบ เอิมโอ้ยระเบิดควันอีกแล้วโคตรเกลียดเลยระเบิดควันเนี่ย <laughs> โถเบยสี่สามสองหนึ่งศูนย์เอ้ยคนนั้นเป็นผีนี่มา เย้ย ยิงไปฮะ ผมไปดีกว่าไปแล้วบ๊ายบายเพื่อนไม่อยู่แล้ว <laughs> นะฮะ ถอยเลย เฮ้ยเฮ้ยขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าเฮ้ยใครทิ้งปืนเนี่ยเฮ้ยผมขอแล้วกัน ผมขอแล้วกัน ทิ้งแล้วก็เก็บมาโอเคฮะ เฮ้ยโคตรเท่อะ เฮ้ยปืน Gatling กระบอกนี้เท่มากนะฮะ เป็น หัวควายป่ะเนี่ย <laughs> เป็นเขาควายหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ อืมแล้วผีอะผีสองตัวนะฮะด้านล่าง เฮ้ยคนนี้เก็บปืนผมไปเล่นนี่หว่านะฮะ มาป่ะมาป่ะเอาโดนตบเอาโดนตบกันนะในคุก <laughs> ในคุกโดนตบกันเต็มเลย <laughs> ไม่นะเพื่อน โดนอีกแล้วฮะ ผีเริ่มเยอะละเฮ้ยอย่าอย่าขึ้นมานะเรายิงอะเรายิงเลยฮะ โหยิงนิ่งมาก โอ้โหยิงโคตรนิ่งอะปืนนี้ อือเฮ้ยสวัสดีฮะสวัสดีฮะ โอเคตายไปโคตรแรงอะยิงนิ่งบวกแรงนะปืนนี้นะ แรงมากๆ loading ก่อนแล้วกัน โอ้เวลา loading แบบโคตรสวยอะโคตรเท่นะฮะมีการแบบหมุนด้วยนะ อืมอย่านะอย่านะอย่าขึ้นมานะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สามคนละมนุษย์ฮะ เอ๊ะแล้วผีอะเอ้าเป็นฮีโร่เฉยเลย <laughs> ผมกะว่าจะให้ผีตบนะเนี่ยผมไม่อยากเป็นฮีโร่ไงเพราะว่า ฮีโร่มันเสียเปรียบอะผมขี้เกียจจุกนะ <laughs> ขี้เกียจจุกนะผมจะ วิ่งตีดีกว่าวิ่งฟันดีกว่านะฮะ สวัสดีนาย สับไปสับไปสับไปนะ เราขอแค่สักหนึ่งคิวก็พอแล้วอ่ะ เฮ้ยเธอสวัสดีเธอ ตัวเนิร์ดฮะนี่ไงตาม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 ไปสับนะเอานายสวัสดีฮะ ขอคิวหน่อยได้หรือเปล่านะขอคิวขอคิวขอคิวเรียบร้อยได้มาหนึ่งคิวนะเอาเพื่อนเราตายไปแล้วไม่เย้ยอะฮือตายเลย <laughs> ตบโคตรแรงอะผีอะโคตรโกงอะ มา เอาปืนบูทออีกฮะ เอ้ยผมอยากเล่นปืน Gatling อีกอะ โอเคฮะใครจะเป็นผีก็มาดูกันนะตานี้ ระเบิดควันอีกแล้วเหรอเฮ้ยเพื่อนเราขอแล้วกัน ทิ้งมาเลยฮะปืน Gatling โอเคผมขอเก็บก่อนแล้วกันเก็บมาเรียบร้อยฮะโอ้โหคนโคตรเยอะด้านหน้าคนเยอะมากนะฮะ เฮ้ยเพื่อนมาเก็บปืนเราเลยฮะเราทิ้งปืนไว้เนี่ยปืนบูทอนะ เอ็ม สามสิบเก้า ด้วย เอิมแล้วผีอะ ผีอยู่ไหนเอ่ยไม่รู้เหมือนกันนะไม่ทราบได้อ๋อผียืน เอ เอฟ เค ด้วยว่ะ <laughs> ถึงว่านะบัดดี้นาย อือหือโดนลาดนะฮะไม่ loading ก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคมา รอฮะรอรอให้ผีมันกลับมาแล้วกัน ชึบ เอ้ยมีคนมีปืน Gatling กระบอกนะเยอะมากเลยฮะ อยากได้อะ มันถาวรหรือเปล่านะน่าจะไม่ถาวรแล้วมั้งปืนนี้ ผมก็ไม่ทราบนะถ้าเกิดใครทราบก็คอมเมนต์มาได้นะ <laughs> โอเคมา เอิมแล้วผีอะ ผีอยู่ไหนเอ่ยไม่รู้เหมือนกันนะ ผีมันยืนนิ่งอะ ตรงนู้นปะเอาเรียบร้อยโดน <laughs> มีดสับตายไป โอเคเกมสุดท้ายนะ มา let's go ไปกันเลย ตอนนี้คือใครจะเป็นผีก็มาดูกันนะฮะขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเอ้ยอย่านายอย่ามาบังสิ <laughs> อย่ามาบังนะ ชอบบังกันจริงๆเลยพวกนี้ เฮ้ยเฮ้ยเราขอขอขอแล้วกันอ่าโอเคทิ้งไป ชึบแล้วก็เก็บมา ว้าว เอ้ยผีด้านหลังนายอือโดดหลบไม่ทันน่ะโถเว้ยวงแตกก็วงแตกได้เวลาวงแตกนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าหนีอย่าหนีอย่าหนีเธออย่าหนีตามไปตามไปสวัสดีเธอนี่ไงนี่ไงเอ้ยเอ้ยทำไมตบตบไม่โดนตบไม่โดนอีกไม่เดี๋ยวก่อนนะ เอ้ยนี่ไงเนี่ยไอคนนี้ไงไอห่วงยางเป็ดนะ <laughs> ตามไปตามไปตามไปลองหนนะฮะแล้วก็ไปตบตบตบเอาสวัสดีนะยิงใครอะเพื่อน <laughs> โอเคฮะ สี่คนเองด้านบนกี่คนอะสามคนนะฮะเอ้ยสี่คนเลยนี่หว่า โอเคเดี๋ยวก่อนนะรอก่อนรอก่อนรอก่อน ลงมาปะลงมาปะ ไม่ลงมา เฮ้ยมาละมาละเอาตายฮะเรียบร้อยฮีโร่เกิดแล้วแล้วฮีโร่ล่ะ ฮีโร่อยู่ไหนเอ่ยอ๋อด้านบนนี่หว่า ต้องไปตบนะเอ้ยลงมาละลงมาละ วิ่งไปวิ่งไปดักหน้าดักหน้าเย้ยตบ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 ไม่โดนตามฮะโดนโดนโดนอยู่เจ็บหนักเจ็บหนักอีกแค่ประมาณสองสามทีอะไอคนเนี้ย โดนพลาดอีก ต้องดักฮะต้องดักกันด้านหน้า ตรงนี้มีปะไม่มีฮะ สวัสดีฮะ โดนหนึ่งทีเอาหายหายหายไปแล้วเย้ยไอผมหันมั่วตัวเลย <laughs> โอเคตายไปหนึ่งตัว อีกหนึ่งคนด้านบนผมขี้เกียจไปขี้เกียจไปละนายตบไปเลยเพื่อนตบไปเลยโอเคเรียบร้อยนะฮะ ก็ชนะไปก็จบเกมนะเย่โอ้โหโคตรมันแล้ว <laughs> เจ็ดนาทีนะฮะคลิปนี้ก็ผมก็จะอัดตามเกมนั้นแล้วกันถ้าเกิดเกมนั้นมันยาวก็ยาวไปคลิปถ้าเกิดมันสั้นก็สั้น <laughs> ผมก็แบบไม่ค่อยมีเวลาในการอัดคลิปเกมนี้นะมา เอิมผมก็ได้ เอ็ม วี พี ด้วยนะฮะว้าวก็จัดว่าเด็ดเลยนะฮะ โอเคผมจะรออีกสักเล็กน้อยแล้วกันนะเอาประมาณสักแปดนาทีแล้วกัน <laughs> ก็มาคุยก่อนแล้วกันนะก็สำหรับเกม Crisis Action นี้ผมก็เออนานๆทีจะลงนะเพราะว่ายอดวิวเกมนี้คือมันก็ดีนะแต่ว่าผมอยากให้ทุกคนอ่ะดูให้จบนะก็ผมจะสะสม เวลาการรับชมก็คือ เวลาการรับชมนี่คือมันสำคัญมากๆเลยนะสำคัญกว่ายอดวิวอีกนะฮะก็มันจะแบบช่วยให้เราแบบได้ตังค์จาก YouTube นะเกิดเราสะสมครบประมาณ สี่พัน นะฮะการรับชมผมก็สะสมได้แค่ สองพัน กว่าๆเองนะขาดอีก สองพัน กว่านะก็ ยังไงก็ช่วยดูคลิปกันให้จบด้วยนะฮะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย